นักเรียนคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะคุณครูชื่อพวงเพ็ญปาท่าไข่ชื่อครูเพนค่ะ
คุณครูชื่อครูวา รุ่งทิวาของเจริญนะคะชื่อเล่นว่าครูวาค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาร้องเพลงกันก่อนเพราะว่าวันนี้เราต้องมีการแสดงโดยการร้องเพลงค่ะบอกชื่อกันพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะนักเรียนใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น
ยกมือค่ะ หนึ่งสองสามชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก
ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อครูเพนค่ะ
ชื่อครูวาค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอัดวิดีโอแล้วส่งมาให้คุณครูนะคะให้นักเรียนแนะนำตัวชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูนะคะ
สวัสดีครูวาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ